เงินฝากปลอดภาษีธนาคารกรุงไทย เลือกฝากได้ตามใจ 24 เดือน 36 เดือน หรือ 48 เดือนก็ได้ รายละเอียดเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story วันนี้เรามีเงินฝากของธนาคารกรุงไทยนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เป็นเงินฝากประเภทที่ปลอดภาษีนะคะแล้วก็ยังได้รับดอกเบี้ยแบบเต็มๆด้วยนะสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับจุดเด่นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเงินฝากปลอดภาษีรับดอกเบี้ยเต็มๆ เมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะ จะไม่ถูกหักภาษีดอกเบี้ยเงินฝากค่ะ สามารถฝากโดยการตัดบัญชีอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ซึ่งการฝากปลอดภาษีแบบนี้คุณสามารถเลือกฝากได้ตามใจเลย ว่าจะเป็นแบบ 24 เดือน 36 เดือน หรือ 48 เดือนค่ะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.30% ต่อปีเลย เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันนะคะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากปลอดภาษี อัตราดอกเบี้ยนี้จะขึ้นอยู่กับแผนการออมค่ะ ถ้าเราออมอยู่ที่ 24 เดือนนะคะจำนวนเงินเปิดบัญชีเนี่ยจะตั้งแต่ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาท จะรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่เรท 2.30% หากคุณเลือกแผนการออมแบบ 36 เดือนนะคะ ก็จะฝากได้ตั้งแต่ 1,000 บาทนะคะ จนถึง 16,500 บาทต่อเดือน อัตราดอกเบี้ยก็ 2.30% เช่นเดียวกันค่ะ แตกต่างกันที่จำนวนเงินฝากสูงสุดนะคะ และก็ ถ้าเลือกแผนการออมแบบ 48 เดือนจะฝากได้ตั้งแต่ 1,000 ถึง 12,500 บาทค่ะ อัตราดอกเบี้ยก็คิดให้ที่ 2.30% เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนการออมในระยะ 24 36 หรือ 48 เดือนนะคะ จะแตกต่างกันด้วยวงเงินสูงสุดที่คุณสามารถจะฝากได้ในแต่ละเดือนนั่นเองสำหรับเงินฝากปลอดภาษีนะคะ ฝากขั้นต่ำ 1,000 และต้องฝากเท่ากันทุกเดือนเดือนละ 1 ครั้งนะคะ ฝากมากกว่า 1 ครั้งไปทดอีกเดือนหนึ่งไม่ได้นะ อะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็การขาดฝากค่ะจะได้ไม่เกิน 2 ครั้งนะคะ ถอนก่อน 3 เดือนค่ะ ธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากให้นะคะ เกิดฝากไปแล้วเปลี่ยนใจอยากจะปิดบัญชีอยากจะถอนเงินออก ธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากให้ค่ะ ส่วนการฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป หากถอนก่อนครบกำหนดหรือทำผิดเงื่อนไขนะคะ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์และหักภาษีณที่จ่ายค่ะสำหรับเงินฝากปลอดภาษีนี้นะคะ สามารถเปิดบัญชีเงินออมรายเดือนปลอดภาษีได้เพียงบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ ออมทุกเดือนได้ดอกเบี้ยเต็มๆไปเลย เรียกว่าเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณสามารถสะสมเงินก้อนโตแบบดอกเบี้ยปลอดภาษีค่ะสำหรับเอกสารการเปิดบัญชีนะคะ บัตรประจำตัวแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ที่ยังไม่หมดอายุนะ สามารถใช้ไปเปิดบัญชีที่สาขาได้เลย ในกรณีที่บัตรประจำตัวบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ที่ไม่สามารถอ่านข้อมูลได้ สามารถใช้ เอกสารอื่นประกอบได้ เช่นสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ หรือจะเป็นบัตรที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายพร้อมเลขบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะคะ เช่นบัตรประจำตัวข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานของรัฐ ใบอนุญาตขับรถ อันนี้ก็สามารถใช้แทนได้ในกรณีที่บัตรสมาร์ทการ์ดไม่สามารถอ่านข้อมูลได้นะคะ และนี่ก็คือเงินฝากปลอดภาษีของทางธนาคารกรุงไทยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะเก็บออมเงิน เพื่อนำไว้ใช้สำหรับวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่งในอนาคตนะคะ แต่ที่รู้ๆต้องการที่จะเก็บเงินเป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกันเนี่ยก็สามารถที่จะมาฝากเป็นประเภทเงินฝากปลอดภาษีของธนาคารกรุงไทยได้นะคะ ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูค่ะว่าคุณจะสะดวกใช้บริการกับธนาคารไหนนะคะ ก็เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ